สวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยนะครับในช่อง YouTube นะครับไร่ภูอ่าวน้อยครับผมนะฮะวันนี้นะผมก็จะมาแชร์นะครับแชร์วิกฤตของความที่เป็นหน้าแล้งนะครับผมหน้าแล้งนะครับ ว่าหน้าแล้งเราจะทำยังไงให้พืชของเรา โตไว แข็งแรงหรือ ผลไม้ก็ได้ที่เราเพิ่งปลูกใหม่นะครับอยู่ที่ในที่แจ้งๆนะครับที่แจ้งๆเน้นที่แจ้งๆที่โล่งๆนะครับและเราจะผ่านแล้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับด้วยเทคนิคง่ายๆนะครับรู้อย่างนี้นะครับ ทำนานแล้วผมรักษาความชื้น นะฮะ หน้าแล้งนะครับกำจัดหญ้า ในตัวลดต้นทุนครับผมเนี่ยทำแบบนี้ใช้จากสิ่งของที่เราเหลือใช้นะครับนี่ฮะ เรามานี่ครับ นี่คือนี่ครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ทำนะฮะ ไม่จำเป็นจะเป็นเหมือนผมนะครับใช้ขยะอะไรก็ได้ครับผมแค่ขยะนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะ เห็นไหมร่มเก่าๆครับที่มันเป็นเงี้ยเราตัดออกมา แต่ทำไมผมชอบใช้ร่มผมว่ามันกลมดีไงแล้วมันม้วนเข้าโคนแล้วมันก็จะสวยไงมันก็เป็นวงกลมไง แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีพวกผ้ายางวัสดุอะไรเป็นผ้าอะไรก็แล้วแต่นะที่สามารถที่จะมาปิดโคนนะก่อนอื่นนะเราทำแอ่งโคนไว้หน่อยนะครับแอ่งโคนเนี่ย เป็นร่องหลุมๆไว้หน่อยเพราะเกิดเรารดน้ำแบบ ถ้าวิธีนี้มันเหมาะกับการให้น้ำโดยการลดให้น้ำโดยการท่อ PE ให้น้ำโดยสายน้ำซิปเท่านั้นนะมันจะเหมาะถ้าจะเป็นสปริงเกอร์แบบกระจายอ่ะเราปิดโคนไว้มันไม่ถึงโคนเราไง แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำมาลดหรือว่าเราเอาน้ำใช้ท่อ PC เนี่ยมันจะ ได้แล้วมันก็จะผ่านแล้งนี้ไปได้และต้นไม้เราก็จะโตไวทันกินได้ราคาง่ายๆครับอ่ะทำกันเลยครับนี่ฮะ ปึ๊บ นะฮะ นี่ครับ คือมันจะช่วย รักษา ความชุ่มชื้นของหน้าดินเพราะว่า และมันกำจัดพืชด้วยถามว่าใช้กิ่งไม้ใบไม้ได้ไหมมันก็ได้ครับแล้วแต่ว่า แต่ว่าสิ่งนี้ที่ผมทำคือมันกำจัดหญ้าในตัวเลยครับผม นะ แล้วเราก็เว้นตรงนี้ไปหน่อยครับเนี่ย นี่ครับ มันกำจัดหญ้าในตัว กำจัดหญ้าในตัวเลยครับผม แล้วมาเราให้น้ำเนี่ยเป็นสายท่อ PE นะ ท่านผู้ชมมีหรือว่าสายน้ำซิปก็ได้ นะครับมันจะประหยัดทรัพยากรน้ำหน้าแล้งนี้แล้วต้นไม้เราก็จะไม่ตายเพราะว่า มันแล้งนะครับผมมันก็ เป็นวิธีง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ นะฮะ เป็นวิธีง่ายๆเลยครับผม รู้อย่างนี้นะ ทำนานแล้วครับผม รักษาความชื้น หน้าดินช่วงหน้าแล้งนะครับกำจัดหญ้าในตัวลดต้นทุนครับผม โอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ตะภูด้วยนะครับ ฮะเป็นประโยชน์ก็แชร์ด้วยครับใช้จากสิ่งที่เราเสือใช้ครับลดต้นทุนแน่นอนลดการดูแลแน่นอนลดทรัพยากรหน้าแล้งแน่นอนฟันธง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ